ช่องสามสาว โอ้ราแม่ FC มาไกล ไกลจริงๆนะไกลเหลือเกินขณะนี้นะต้นกล้วยยังไม่ถึงลูกสาวเลยนะคะแม่ FC ต้นกล้วยยังไม่ถึงลูกสาวเลยนะอยู่คนละฟากฟ้าคนละหมู่บ้าน โอ้ยไม่รู้ผ่านกี่หมู่บ้านนะแม่ FC ผ่านเป็นร้อยหมู่บ้านเลย เฮ้ย ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะคะแม่ FC ขณะนี้ควานชิดไม่รู้พามาหมู่บ้านไหนนะคะอำเภอไหนนะคะแม่ FC ออกมาตั้งแต่นู่นเลย ปิดไลฟ์สดนะ ผลสุดท้ายได้กล้วยไม่ถึง10ต้นนะคะก็ดันด้นมาจนถึงบ้านควานชิดนะคะขณะนี้โอ้ย
จอยเอารถเข้ามาได้ไหม
ได้
ได้นี่
ตัดก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยนะแม่ FC ดูมาดูนะบุกต้นกล้วย บ้านคุณยายของควานชิดนะขณะนี้ อยู่คนละตัวอำเภอเลยนะแม่ FC อยู่คนละตัวอำเภอเลย มาทาง ท่าตูมนะคะมาทางท่าตูมนะคะแม่ FC อีกไม่กี่กิโลก็เข้าท่าตูมแล้วนะ แล้วเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็โอ้ประมาณ20 กว่ากิโลจากทางหลักมานะเข้ามายังหมู่บ้านควานชิดป๊อด
อันน้อยกินกัดซ้อน
นี่นะทีมงานเสียสมองมาบุกป่ากล้วยของคุณยายควานชิดนะเอาเข้าไป
ไม่ก็ยกเลย
หมู่บ้านนี้นะคะพูดภาษาเขมรนะคะแม่ FC หมู่บ้านนี้พูดภาษาเขมรนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่สันสันนะสวัสดีค่ะวันนี้นะพามาเยือนบ้านควานชิดนะ บ้านญาติพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ควานชิดกันเดี๋ยวขออนุญาตตัดต้นกล้วยก่อนนะแม่ FC ตัดต้นกล้วยก่อนเดี๋ยวน้องช้างเราไม่ได้ทานนะคะเนื่องจากว่ามาออกมาหลายชั่วโมงแล้ว ขับตั้งแต่หมู่บ้านช้างนะผ่านไม่รู้กี่หมู่บ้านโอ้ย ควานชิดนะเหยียบเอาเหยียบเอานะแม่แม่ FC ควานจอยไม่ได้ขับเด้อค่ะเด้อควานชิดขับรถเป็นเหมือนกันนะเหยียบเหยียบ เกไมนี่ประมาณ100กว่านะ100กว่า โอ้ต้นกล้วยนี่สวยมากค่ะแม่แม่ FC ค่ะ
หวานเลยจิ๊บ ข้างในเครียดไรต่อ
น้องนิด เตอ
ทิ้งเป็นไรเอาอีกเรียล ได้ มา บาร์ไทย
มือเดินสไลด์
อะไรที่ไอเสีย
ปะจึงปะไดปุ่น
โมตนิงดะ
โอ้มันคือกลาง
เย่เย่เนี่ย
โอ้มันหล่ออยู่ คือ
เออ
ปุ้งกะมุอีกไงน้องเน็ต
บ่โมกี่ไหนแล้ว
ควานชิดบ้านนี้พูดภาษาอะไรเขมรเนาะ
โอ้
โอ้
เล่นสวย
เป็นไม่ออกหก
ว้าวสวยกับเป๊กคือกันแหละ
เอ้ยนะแม่แม่ FC คุณยายท่านนี้เป็นเจ้าของต้นกล้วยใช่ไหมคะนี่
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีแม่แม่
จ้า
FC หน่อย โอ้ยนี่นะ
จ้า
คุณยายใจดี
ประมาณดมนี่จ้าตะมอน
โน่
ยายอ้อยยายอ้อยซื้อบ่ อะไร
ว่าสวยกับเป็นคือกันคน
ก็โมยกเลย
ไม่ได้เมียอยู่
ก็โมยกแล้วโอ้
ทางนี้ ก็เลย
ខ្លាច បានចាក់ ដី
ลงลืม
ដីវា ទៀបណា
อืม
เยอะเยอะจะอ้อยอิสระนั่น
พูดตะกลางหัว
โอ้ยายจังคือเจ้าจังคือ
ภาษาไทยกดหนึ่งครับพี่จอยยืน
แกเอาอันนี้ไปดูช้างด้วยเนี่ย
<laughs>
เอาเป็นเรื่องค้าง
ไม่อยากเห็นแต่ช้าง
เออมืออาณาเวทเพลก็ตุผล
มันเต็มหน่วยไหมตัวไหนเต็มหน่วยเอาไว้เด้อ
มันไม่มีหน่วยหรอกมันกำลังพอดี
แต่ก่อนเนี่ยบ้านเยอะๆเลย
โอ้
คงดิน
นี่นะแม่แม่ FC ต้นกล้วยสวยมากๆเลยนะ
ขึ้นไม่ได้เลย
นี่ทีมงานเสียสมองนะนี่ <laughs>
บอกเรื่องเล่นกราบเต้า
ภาษาไทยกดหนึ่งนะคะภาษาไทยกดหนึ่ง
โอ้ข้าเจ้าสละ
โอ้ย
มยอมสละ คงอาจจะได้เรียนมาจับฮีนะ
นี่ถอยรถมาจอดตรงนี้ได้เนี่ย
ไปอ่ะเย็ด
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆ <laughs> โอ้ย
นะกราบเนาะถ้าไม่ได้มา
นะแม่แม่ FC พบกับควานเวฟเด้อค่ะเด้อพบกับควานเวฟต่อนะคะเดี๋ยวควานจอยจะไปนำรถมาขึ้นใกล้ๆนะเพื่อที่จะแบกไม่ไกล นะสวัสดีแม่แม่
สวัสดีครับ สวัสดีคนดู6ท่านครับผม
อ่านเนี่ยอ่านเนี่ย
ไปต่อบ้านเลย
ลื่น
สวัสดีค่ะ
แต่ก็เยอะรถโม่
นี่เอง
แต่ก็เยอะรถโม่นี่
ก็ปูบู ที่บ้าน ต่างประเทศไหน
นี่
ประเทศลาว
ควรนะ
แม่ร้านมันไปตามมายายเขามาตัดกล้วยตัดกล้วยอะไรยายไม่มีกล้วยขาย
มันมาที่ไรมันถามถึงเนี่ย
นี่
มาลูกมามามาพวกเรามา
หนูอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหลานนะ
สวัสดีครับใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะครับวันนี้มาตัดต้นกล้วยครับนี่
เดี๋ยวแน่ฝนตกมาอึ้งมันร้อง
น้ำค้างก็มาครับน้ำค้างก็มา น้ำค้างก็มาครับ น้ำค้างก็มา3 วันหาย3 วันครับกำลังเห็นหน้า
ครับผม
มาตัดบ้านสมุน
ครับสู้สู้ครับสู้
มือมันสั่นครับ
อันนี้มาตัดบ้านสมุนไหน
สู้ ครับมาอยู่บ้านสมรมาเอาอาหารช้าง
ครับผม
มาอาหารช้างบ้านสมร ครับมาหลายกิโลเหมือนกันจากที่พักวังทะลุเนาะครับ เดี๋ยวไปกินน้ำดีกว่า
นี่ถอยรถมันตรงนี้นะ
ตีนกตีน
อีกแล้วไอ้ได้ช่างเป็น อันนี้มันแต่ก่อนมันมีเยอะถมดินไปตายหมดเลย จากนู่นจากบ้านมานะเต็มเลยแต่ก่อนนะ
ตรงนี้บ่ตา
อันนี้ก็ ของ พี่เขยของ
โอ้คนโอ้คน
ญาติด้วยกันเนี่ย นู่นจากนี่
เพื่อจิตก็บอกว่าไปเอาที่บ้านเลย เล่นเอารถวิ่งรถมาเลยได้ยังมาถึง เดี๋ยวที่บ้านเขาอีกยี่เดี๋ยวของเขาอีกแล้วนะ
สี่โค้งเลย
เอา ตัวตั้งลำตั้งลำ
ตั้งลำเสร็จ ไอชิดก็มัน เป็นหลานทางนี้เนี่ย
เอฟเอฟเอฟ
หลานทางเมียน่ะ แต่ผม
พอพี่ สำเนียง สวัสดีคนดู12ท่านครับผม เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะครับ
อ่ะ
ตั้งลำก่อน
ไม่เวฟสิค่ะนี่ ขอบคุณควันเวฟนะขอบคุณควันเวฟ <laughs>
นี่ไงเลิกงานมาน่ะเพิ่งเลิกงานมา
เฮ็ดนะครับ
<laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะพี่สันๆนะต้องขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะเนื่องจากว่าควันเวฟเนาะ ได้พอเยอะไหมก็นะพอได้ทานอยู่ช้าง5เชือกนะคะแม่ FC ก็แบ่งปันกันไปนะ มาไกลมากเลย บ้านสามสาวถึงไหนแล้วคะไม่ได้เข้ามาอัปเดตข่าวเลยจ้ะ เนื่องจากว่าบ้านสามสาวนะคะก็เพิ่ง จะตัดหญ้าออกหมดนะคะพื้นที่ที่จะสร้างบ้านนะพี่ มาใหม่นะ
เอาไปไม่ได้หรอกทางนู้น
โอ้
ทำไมไม่เลี้ยวรถมาก่อนค่อยใส่ล่ะ
ตาทำไมโอเลย อาหารแค่นี้ได้กี่วันอาหารแค่นี้ได้กี่วันตาถาม
ทำไมไม่เลี้ยวรถก่อนมันจะออกได้ไหม
อาหารขนาดนี้
สวัสดีแม่แม่ FC ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้14ท่านนะโอ้มาไกลหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรตา
บ้านสมุน
บ้านสมนหมู่อะไรหมู่ที่5ตำบล
บัวโคก
ตำบลบัวโคกอำเภอ
ท่าตูม
ท่าตูมจังหวัด
ท่า
ดูเล่น
สุรินทร์
จังหวัด
ปอนะแม่แม่ FC มาไกลมากเลยนะสวัสดีแม่กิ่งค่ะเมื่อกี้ลืมแปลงร่างสรุปได้พอ5เชือกเนาะ <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่ก็แบ่งปันกันนะแม่กิ่งได้อยู่เนื่องจากว่ามาไกลไกลไม่รู้ผ่านกี่20-30หมู่บ้านเลยนะจะแวะไปทางบ้านตะมุงฝั่งนู้นได้ต้นกล้วยมาอยู่ประมาณ5ต้นนะไม่พอทาน5ตัวค่ะคุณยาย คุณยายบอก
มันมีนี่มาหาแถวบ้านเรามีเยอะเลยนี่
โอ้ยแต่ไกลนะคุณยายไกลจริงๆเนาะ
บ้าน
กระโพเราจากนี้ไป
ไม่จากนี้ไป
มีทางลัดไปไหม
เอ้า ก็ไปบ้านน้องเวงแล้วก็บ้านท่าแล้วก็ไปบ้านน้องตาดแค่นี้เอง
โอ้แค่นี้
แล้วก็ไปพวกยายก็เคยไปหรอกบ้านกระโพตะกลางนั่น
ไกลไหมล่ะ
ไม่ไกลหรอก
ไม่ค่อยไกล
โอ้ยไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก่อนจอยนั่งจนนะแม่แม่สิ
นี่ไปทำงาน
ตอนยายเป็นสาวๆเนี่ยยายไปดูหมอลำแต่ทางนู้นเลย
ตอนยายเป็นอะไรนะ
เป็นสาวๆใช่ยายไป
เป็นสาว
ประมาณ 20 กิโลแหละ
เต้นไอ้ งานบวชช้างงานอะไรแถวนู้นยายไปตลอดน่ะ
ๆยายไปเต้นลำวงอยู่นู่นเลย
ใช่
ปาดไปรถอะไรปิกอัพ
จักรยาน
จักรยาน
ใช่ ยายก็มารถ
โอ้ย
ไปจักรยานบ้าอะไรกัน
นี่นะแม่แม่ FC เจ้าของต้นกล้วยนะเจ้าอารมณ์ขันนะเจ้าของต้นกล้วย
รถนะยายก็ไปตลอดไองานบวชช้างน่ะ
ค่ะ
บ้านตะกลางน่ะ
ค่ะ โอ้ พี่
ไม่ไกลหรอก
โอ้
ไปมาไปมา
โอ้ไม่ค่อยไกลนะแม่แม่ FC ไม่ค่อยไกล
ใช่ยายก็ไปตลอดนั่นเลย
โอ้ นี่นะก็เป็นหมู่บ้านของควานชิด
บ้านบะน่ะ
เดี๋ยวสละเริ่มร้อยเริ่มแล้วมุน
ไปเคยตำโดดอยู่นั่นแหละ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้ขี่จักรยานไปได้ตอนนั้นน่ะ
นี่ อยู่นั่งเริ่มมันมัด อยู่นั่งอันนี้นะ
ขณะนี้กำลังปรึกษากันว่าจะเอาไปหมดหรือไม่หมดนะ
เสือเอาเอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เดิมเริ่มมุน
กำลังปรึกษากันอยู่นะควานสามท่าน
จำอยู่ใส่จองอยู่
โอ้
ไปละ
นี่ดักมุน มันน่ะเกินนะ
ได้ค่ะกลายเป็นลูกนกละ
ไม่มีนะคะแม่กิ่งไม่มีเนื่องจากว่ากล้วยนี้ก็
สมบูรณ์
มันสมบูรณ์นะกำลังพอดีทานเลย
ละออละออ
โอ้ภาษาเขมรว่าอะไรนะ
ละออละออ
ละออละออนี่แปลว่าสวยๆ
ใช่กำลังเหมาะเจาะ
โอ้ย ภาษาสวยเด้
บ่ได้สิฮูเราบ่ได้เกิดมาสวย
งาม เอ
<laughs> ผู้ใดสิหูดอกผู้ใดเกิดมาเป็นภาษาสวยว่าสันโอ้ยหยอกหยอกกันนะแม่เสียนี่ดูทีมงานนะช่วยกันแบก
ไม่ได้เกิดมาสวย ไม่เอาไป
ก็มืดแล้วนะถึงวังทะลุก็โอ้ไม่รู้ว่ากี่โมงนะต้องรีบเร่งมือหน่อย
ต้องรีบทำเร็วๆ บะ
ดีหน่อยนะแม่ FC รถเข้าถึงนะดีหน่อยก็ประหยัดแรงได้เยอะเลยนะใบกับก้าน เราก็จะแยกไว้ต่างหาก
หลาน ลูกหลาน
โอ้ลูกหลานนี่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันอีกนะโอ้ย
โอ้ย
นี่ไม่จะทำงานด้วยกันเนี่ย
เลยทำงานที่ไหนล่ะ
นี่คุณยายเจ้าของต้นกล้วยก็ยังจะช่วยนะไม่เสียเอา
เอาแบบไหนล่ะ
แบบไหนล่ะ
โอ้ยช่วยกันเนาะคนไทยด้วยกัน
ยายอยากเห็นแต่ช้างนะยายอยากเห็นช้างเจ้าอย่าดึงตาลูก
เอ็น
ยายอยากเห็นแต่ช้าง
โอ้ยยายเคยไปดูไอ้ที่บ้านตะกลางตั้ง10 กว่ารอบแล้วเลย
โอ้ย
ยายชอบ
ยายบอกนะคะไปหมู่บ้านช้าง10
เห็นตา ไป
กว่ารอบแล้วแสดงว่า ยายแกชอบช้างนะคะ นี่เป็นต้นกล้วยกันนะคะแต่ต้นกล้วยเจ้าของญาตินี้เป็นญาติควานชิดใช่ไหมควานชิด
ครับใช่
แล้วทำยังไงมันจะเอาไปหมดทำไมหมดพรุ่งนี้ไม่ได้บอก
หมด
มดควานชิดบอกว่ามดโอ้
เราไม่ได้ เหยียบเองเนาะ
นะคะถ้าเกิดมืดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะไม่เสีย ยายแกชอบเที่ยวอ่ะ <laughs> คุณลุงบอกคุณลุงท่านนี้บอกว่าถือว่าเราช่วยช้างนะ
คือว่าเรา ช่วยช้าง สงสารช้าง ถ้าเรามีเราจะช่วยไปอีกเลย
ถ้าเรามีเราจะช่วยไปอีกนะคะแรงหนึ่งป๊าดนี่นะคะหมู่บ้านนี้ใจดีนะคะแม่กิ่งค่ะ
เหมือนกับเราไปทำงานเนี่ย
หมู่บ้านนี้ใจดี
เหมือนกับเราไปทำงาน
สวัสดีจ้าพี่ดาพี่จาพี่ดาค่ะอ่ะควานชิดนะคะเหยียบรถมาเกือบล้อหลังแซงล้อหน้านะคะเนื่องจากควานจอยไม่ได้ขับนะคะแม่ FC ค่ะเนื่องจากว่าจะทดลองควานชิดปรากฏว่านั่งแบบ เหมือนแบบเราถนัดในสไตล์ของเรานะแต่พอควานชิด ขับแล้วเวลาใส่เกียร์ มันกระชากแม่ก็ FC เคยเป็นไหมคะมันกระชากแล้วมันก็คือแบบตกใจจะถึงไหมเนาะจะถึงไหมเนาะอยู่ประมาณนั้น แม่กิ่งบอกสาธุสาธุนะขอบคุณแม่กิ่งนะขอบคุณแม่กิ่งขอบคุณพี่จาพี่ดาที่เข้ามารับชมนะอ่ะเกือบ จะสำเร็จแล้วนะเหลือไม่กี่ต้นขณะนี้
มานี่ช่วยกันอย่างนี้เลย
ควันเว็บเอาเชือกออกไหม
เอาออกเลยครับ
ครับผม ต้องรัดให้แน่นนะเนื่องจากระยะทางไกลมากๆนะไกลมากๆหล่นไปเดี๋ยวเสียดายนะเสียดายไม่ว่าเดี๋ยวตำรวจตามถึงบ้านด้วย
เอาผ้าอะไรมาไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวมัน
เอาไปแย่งบอก นี่มันจะเข้าล้อนะ
ต้นไม้
เข้าล้อ เนี่ย เออดูเลยเด้อนี่มันจะเข้าล้อนี่
หมดเลยนะด้านนี้ต้นกล้วยคุณยายหมดเลยนะพี่ FC ค่ะได้หนึ่งคันรถปิกอัพเลยนะคะดูภาพนี่ตอนนี้
ไปดูหมอลำ
ยายเคยไปดูหมอลำ
ที่ไหนยาย
ไปเต้นไองานไออะไรบวชช้างอ่ะ
เป็นอาหารยาย
ฮะ
จริง
โอ้ย ยายไปจน ไองานบวชช้างบ้านตะกลางอ่ะ
นี่นะแม่ FC เราได้เปลี่ยนอาหารให้ลูกๆของแม่ FC ได้ทานมั่งนะคะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปจะเป็นหญ้าเนเปียเป็นสับปะรดก็เป็นต้นกล้วยนะ
เต้น
พอที่จะหามา
พอจะนั่ง
ให้ลูกๆได้ทานกันนะคะไกลเท่าไหร่ก็ไปนะคะไปทุกที่ที่มีอาหารให้น้องช้าง
จะเต้นไอ้ต้น อะไร
ภาษาไทยกดหนึ่ง
ไปจริงๆ
ไป
โอ้ยยายไปตั้ง2-3
ตาให้ไปนะ
ปีนู่นบ้านไอ้ตะกลางนั่น
แกชอบมาลำเนาะ มาลำคณะใหญ่ๆได้ บันเทิงศิลป์อะไรนะ
คณะโอ้ยว่าไอ้ คณะอะไรเงี้ยมันอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุชค่ะทำอะไรเนาะสวัสดีค่ะพี่จอยโอ้ย
ใช่
เมาต้นกล้วยบ้านควานชิดนะ
รู้แล้ว
พี่นุชนะ
มันแคนแกน
ไม่ใช่ไอ้
พอมาลำแล้ว
โค้ง
อยู่คนละหมู่บ้านอยู่คนละ
อะไรเงี้ยเป็นนักร้อง
อำเภอเดียวกันนะอำเภอเดียวกัน
ยายยังไม่ได้จับมือเลย
ผ่านหลายสิบหมู่บ้านเลย
ตอนนี้ครับ
แข่งขันไม่ได้ เวลาปี
อ่ะ นี่ก็
เลี้ยวมันจะสูง
ดูเด้อนั่นเดี๋ยวมันหล่น
เออถ้ารถหรือเราวิ่งไปตาม
เอาใช้เชือกมัดใช้เชือกมัด
เออ
ระยะนี้
ทำไมไม่มีพะแงงบอก
ไฟไม่มีนะ
นะครับเรา
ใช้เชือกมัด
นิดนะโยม
ฮัน
นิดใช่ไหม
ทำไมไม่ซื้อไฟเอาไว้แป๊บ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 ข้างหลังนะ
โอ้ไม่มีไม่มีไม่มีคะแนนคุณลุงไม่มีคะแนน
นี่แค่นี้ก็ไม่ต้องแปรแปรแปร
แต่รถไอ้มันไอ้จากกระโพไปน่ะ
ไปแป๊บ
โอ
โอ้รถเยอะ
้ทางนู้นมันไม่มีรถวิ่งแล้วตอนนี้เขานอนกันหมดแล้ว
โอ้นอนยังไง
ก็โควิดเนาะใครเขาอยู่
ไปทำงานอยู่แถวนั้นเลย
โอ้ย อันนี้เป็นสีสันนะส่องให้ดูนะคะพี่ FC ค่ะ
คณะอะไรเนาะยายไปดูตั้งสองสามรอบแล้วบ้าน
คณะอะไรวัดบ่
เออในวัดยายก็ไปสองรอบ
ในวัดอะไรวัดบ้านกระโพ
บ้านตะกลางน่ะ
วัดแจ้งสว่าง
โอ้ยายไม่รู้เราวัดอะไรนะ แล้วไป
<laughs>
ไม่เห็นไม่บอกเห็น
ตรงไอ้โรงเรียนยายก็ไปยายไปตั้งสองสามรอบ
โอ้
ยายไปยายก็สบายยายก็เต้นอยู่นั่น
ยายก็เต้นอยู่นั่นเลย
ตาก็อยู่บ้าน
ใครอยากอยู่เนาะ
หน้าเต็มรถนะคะแม่ FC ค่ะ5 เชือกก็จะแบ่งปันกันทานนะคะขณะนี้
ตอนท้ายๆนี่มัน
ก็ต้องใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ40กว่านาทีนะรอก่อนเด้อ พ่อใหญ่แสนรักน้ำค้างน้ำทิพย์ระอองดาวเจ้าดอนนี่น้อยนะคะรอต้นกล้วยก่อน
เจ้าโตลง
วันนี้ได้นะคะได้1 คันรถนะคะแม่ FC ขณะนี้ได้1 คันรถ ถ้าบรรทุกต้นกล้วยนะคะแม่ FC ไม่ต้องพูดถึงนะคะยางกล้วยนี้เต็มเลยเราก็ต้องยอมรับสภาพนะคะรถของเรา
โอ้โหนี่
รถออกมาใช้งานนะแม่ FC เดี๋ยวจะไลน์ไปบอกคุณลุงก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งยึด
ไม่ใช่ธรรมดาเลยขับรถไปอย่างแรงเลย
เนื่องจากไม่มีคะแนนส่งข้างงวดนะแม่ FC
อย่าเพิ่งยึดครับสงสารเราด้วย
อ่ะ อย่าเพิ่งยึดครับสงสารเราด้วยนู่นคนข้างบนนะเสียงควันเวฟสวัสดีพี่นุชค่ะสวัสดีค่ะ เหมาสวนหรือคะไม่ได้เหมานะพี่นุชค่ะมาเอาที่บ้านญาติของควานชิดนะอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ไกลพอสมควรไกลจากวังทะลุมากๆนะ
โอเคขนาดนี้ยายก็เติมได้ไหน
ไอ้ลูกค้าไม่คิดเตะปากมันเลย
นายเนี่ยบอย
อ่ะอย่าลืมมีดเด้อ
โอ้ยอนายบอลเลยยายเธอการในยตาเธอการตรงเด้อ
ตัว
เออนี่จ้าตัวแต่ตัวเยอะแต่ตัวแต่
ตัว โบได้เหรอ
ชุดอาจกำไรครับ
ตัวทบเทอร์โบไหน
ได้เต็มรถอยู่คุณนาวานะคะได้เต็มรถอยู่ได้พอกินอยู่เด้อแบ่งกัน5เชือกนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยบางทีไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่า
อยู่นี่รวบ
มดมันกัดเด้อมดคันไฟนะ ต้องขอโทษขออภัยคุณ นาวา ขณะนี้นะควันจอยก็มีคะแนนอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะที่จะให้เจ้าของต้นกล้วยนะคะแม่เสียให้คุณยายได้ซื้อหมากซื้อพลูกินนะ
อาบน้ำยัง
เข้าห้องน้ำ
โอ้ย
ไป
นี่เอาอันนี้ ไปเอาผัวไอ้เลี้ยงช้างด้วยเด้อ
แล้วใช้โนซิสเต
ต่อไว้ก่อน
<laughs>
นั่นได้จิต
นะ
ลือกิทานอะไรโนซิสเต
ไม่ใช่
เอออาบเนี่ย
เสร็จแล้วนะคะแม่สีขาเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมเดินทางกลับวังทะลุกัน
อาโม ไดโน
ใครจะเป็นคนขับ
เรียนไดโนซิสเต
พาโรซีสเกตไม่มีช้างบอกช้างซีสเกตบ้าอะไรมี
เออ
เคยมีหรอก
มาวะ
โอ้โหเจ้าของช้างบ้านสมุนยายว่าจะมาทำเอ๊ะถามเรียกไอชิดไอชิดไหนเนาะไอชิดไหนเนาะไอชิดนี่มันบวชตอนยายเอาหลานมาบวชกับไอชิดนี่เอ๊ะไอชิดนาเนาะวะ
หมดแล้วนะครับ ไม่ครับ
มืดแล้วใครจะเห็นหน้ามันเนาะ ไหนส่องหน้าให้ดูหน่อยสิมันโลเหมือนเดิมไหม
ไอ้ยะ
เฮ้ยแต่ร้อย
อ่า
มันรอเอสซี
ร้อยขามันยังรู้เลย
เออ ส่องหน้าให้ดูหน่อยใครส่อง
เมา
โอ้นี่แหละ
เมา
สมศักดิ์ศรีช้าง
เมา
โอ้ย
โอ้ เอาเมียทางนู้นเด้อ
ใครจะเอา
ไม่มีสาวบอกทางนู้นน่ะ
เยอะแยะ
โอ้เยอะแยะบอก
นี่เซลมันก็มุม
ขณะนี้กำลังมัดดูแลความเรียบร้อยนะแม่สีมัดให้เรียบร้อยเพราะว่าระยะทางจาก
เออนี่เขาถามจะมาเอาอีกไหม
ไปท้ายมันไม่ค่อยมี
ตรงไหนเนาะ
ทางปูน
เดี๋ยวเราผิดพลาดไปนะมัน
หนูเอาทางปูนนะให้หมดน่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะถมที่
เดี๋ยวจะถมที่สร้างตึกป๋าที่โด
สร้างตึก ใช่ จะเอาปัวปรัง
ชาวบัวฝรั่ง
โอ้ไม่ใช่จะเอา
โอ้ย ไอ้พวกเขมรยังไม่
ปัวต้นช้าง
<laughs> โอ้ยนะ
อยู่เลย
ปัว
แม่สีโอ้ยเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยนะเนื่องจากว่าโซเลกันพูดคุยกันนะแม่สีค่ะ
อันนี้ชอบช้างมันโอยใหญ่ ใครจะเอายายเนาะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะเนื่องจากว่าพูดคุยเป็นสีสันเนาะขณะนี้อาจจะมืดหน่อย
โอ้
นะ
ย
ต้นกล้วยก็เต็มรถแล้วนะคะควันจอยก็มีคะแนนเล็กน้อยจะมอบให้
ยายนี้ว่า
คุณยายพอได้ซื้อหมากซื้อภูเนาะแม่ FC ค่ะนะ
ยายนี้ทางจะมี
ไป
ควันชิด เอาไปให้ยายหน่อยดิ
ตาม อยู่นะ
เออให้ยายบอกยายขอบคุณเด้อ
ให้ยายพอได้ซื้อหมากซื้อภู
ก็ได้ซื้อมาไปซื้อบอก
ยายนี้ว่าจะเอาอีกไหมจะมีคนขายบอก
เอาเพลงเนี้ยมาเป๊ะเป๊ะเอาคนเจ้าเซิน
ควันจอยก็ต้องขอลานะขอตัวลาแม่ FC ทุกท่านนะจะเดินทางไปวังทะลุจากนี่ไปก็ประมาณ
อันนี้เหมือน ไอ้
40กว่ากิโลเลยนะคะ40กว่ากิโล
ช่วยยังเยอะ
หน้าเลยทุกวันนี้
จับดีๆเด้อตกดินะ
นี่หายังเยอะ
โอ้ตกอย่างนี้ทำไมไม่ ข้างหน้าล่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวตกใครจะเห็นเนาะ
โอ้ยไปทำงานน่ะ
นี่คืนนี้มีแต่กำลังเท่านั้นยายเอ้ยไม่ต้อง
โอ้
ที่กำลังชนะน่ะ
มีแต่กำลัง
เออนายมันนะคุยไข่มุโมละคลายยายก็กลัวเหมือนกันเลย
มันมา จากกรุงเทพน่ะมันทะเลาะกันน่ะมันตีกันน่ะ
พักโอ้ยเกิดมากำลัง
ยายบอกว่า
ไม่ใช่
ถ้าไม่มืด
กลัวมันตก
ถ้าไม่มืดแกให้ตัดอีกได้
อืม
เออ
ตัดอีกด้วย
โอ
นี่ตาตังพูนหนูตาพูน
้ เดี๋ยววันหลังมาแต่หัววันเด้อคุณยาย
ก็ มาแต่7 โมงนะ
มาแต่หัววัน
ยายจะได้ดูคนตัดด้วย
จะได้ดู
สวยขนาดไหนเนาะ
<laughs> ยายจะได้ดูคนตัดด้วยสวยหล่อขนาดไหนเนาะ
เออสวยหล่อขนาดไหนชิดเอ๊ะชิดบ้านไหนเนาะ
โอ้ย น่านั่งดีๆเด้อพ่อควานดูนะคะโอ้ยน่าสงสารควาน
เอ้า ไม่มีคนนั่งข้างหน้าเลยนะ
โอ้นุ่น
เฮ้ยมัน
ค่ะแม่กิ่งนะคะเดี๋ยวก็คงจะไปวังทะลุต่อนะคะเดินทางจากนี่ไปก็ประมาณ40กว่ากิโลนะคะแม่กิ่งก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะควานเวฟควานชิดควานน้ำค้าง
เยอะร้อยป่ะ ให้โนเจ็บน้อยเน่าอ่ะทำมากันหมด
มาไกล
เขาหยุดกินแล้วกินแต่
อ่ะควานจอยก็จะต้องขอลานะเนื่องจากว่าจะพาต้นกล้วยไป
เกนี่แหละ บายโชคดีเด้อค่ะเด้อหวยออก
ค่ะโชคดีเด้อค่ะเด้อ
ยัง
ได้จุด
บอกยายงวดหน้ามันออกอะไรเนาะ ยายจะอยากถูกหวยน่ะ
<laughs> โอ้ยายจะอยากถูกหวย
เดี๋ยวยายจะไปดูช้าง
โอ้ย โอ้ยค่ะ ลาแล้วนะแม่แม่ FC พวกเรา 3-4 ท่านัลาแม่แม่ไปนะคะจะเดินทางต่อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขึ้นอาหารช้างได้แล้วขอบคุณครับ